เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2565 ทรงพระเจริญ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี ศิลาแลงเป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างปราสาทช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ด้วยเพราะขาดแคลนหินจึงต้องหาวัสดุที่แข็งแรงพบง่ายในท้องถิ่น และสะดวกในการขนย้ายมาทดแทน ซึ่งหากมองย้อนไปที่อาณาจักรเขมรในพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ปราสาทส่วนใหญ่จะสร้างด้วยหินทรายจากเขาพนมกุเลน เมื่อถึงสมัยบายนหินเริ่มขาดแคลน หินที่นำมาก่อสร้างปราสาทจึงไม่ค่อยมีคุณภาพ ต้องหาวัสดุอื่นมาเสริม นั่นคือศิลาแลง โดยใช้เป็นส่วนฐานเท่านั้น เมื่ออิทธิพลเขมรแผ่ขยายเข้ามาในประเทศไทย การสร้างปราสาทแบบเขมรด้วยศิลาแลงจึงแพร่เข้ามาด้วย ปราสาทกำแพงแลงจึงใช้ศิลาแลงที่หาได้ง่ายมาก่อสร้าง สันนิษฐานอายุว่าร่วมสมัยกับศิลปะบายน ลวดลายประดับปูนปั้นก็เป็นลายดอกไม้วงกลมในศิลปะสมัยบายน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย